เวราและวารีมิเคยมีจะคลอยใคร เรือเมและรถไฟมันก็ไปตามเวลา โอเอและอึดอาดมักจะพลาดปรารถนา ชั่วราชโศกะอนิจจาเราช้าไป สวัสดีท่านผู้หวังความเจริญทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ถือว่าเป็นวันสิ้นปี ซึ่ง พรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นปีหน้าแล้ว นะครับ เรียกอย่างสำนวนให้โกโก้นะ พรุ่งนี้เป็นปีหน้าแล้วนะครับ ปีนักษัตริย์ ปีหน้าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น ถือว่าเป็นปีฉลูนะครับ หรือว่าปีโค ซึ่งในปัจจุบันนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ยัง ต้องเฝ้าระวังในทุกพื้นที่นะครับ ก็เชื่อว่าทุกท่านเมื่ออยากจะเดินทางไปต่างจังหวัดข้ามจังหวัด ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพตนเอง กระผมก็อยากจะมี เรื่องจะมา ฝากเป็นไมตรีจิตมิตรภาพส่งถึงกัน ในยามที่เราสามารถที่จะสื่อถึงกันได้ ไม่ว่าเราจะไม่ได้เห็น ตัวตนของกันและกัน แต่ว่าเราก็ อาศัย อินเทอร์เน็ตได้รับทราบ สิ่งที่ผมจะพูดนั้นก็คงจะไม่พ้นเรื่อง กาลเวลาที่จะต้องผ่านมาแล้วก็ต้อง ผ่านไป เราจะผ่านวันสิ้นปีเก่า ต้อนรับปีใหม่อย่างนี้ มาหลายครั้ง ยิ่งใครผ่านจำนวนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งแสดงว่า มีอายุอยู่ในโลกนี้มากเท่านั้น บางคน ผ่านวันสิ้นปีเก่ามา เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ครั้ง ก็ถือว่าอายุ เจ็ดสิบ ปี แปดสิบ ปี เก้าสิบ ปี เพราะฉะนั้นแล้ว อายุที่เราได้มา คือเวลาที่เราเสียไป แต่ว่า จริงๆแล้วนะครับ ปีเก่าหรือปีใหม่นี่ อะไรเก่าอะไรใหม่ ถ้าพูดอย่างที่พระท่านเทศน์ท่านสอนท่านก็บอกว่า กาลเวลานั้นจริงๆแล้วก็หมุนเลื่อนเคลื่อนไป ตามปกติ นับแต่เช้ามาเลยที่เราเรียกกันว่า เช้ารุ่งอรุณ หนึ่งโมงเช้า สองโมงเช้า สามโมงเช้าไป ไปถึงค่ำ อันนี้เราก็สมมุติกันเองว่าหนึ่งโมง สองโมง บ่ายโมง บ่ายหนึ่ง บ่ายสองเนี่ย เราก็เรียกต่างกันนะ ชาติไทยก็เรียกหนึ่ง สอง สาม ฝรั่งก็เรียกว่า one two three เขมรก็เรียกโมปีปลายปลนปั๊มเนี่ยเป็นต้น เรียกต่างกัน แต่ก็เป็นสมมุติที่ให้รู้ว่า เป็นจำนวนนั่นจำนวนนี้ ที่จริงการเวลาก็อยู่ในประเทศไหนก็หมุนเลื่อนเคลื่อนไปนั่นแหละครับ มียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากัน เลขเดือนอาจจะต่างกันมกราคม January กุมภาพันธ์ February เนี่ย แต่ที่ว่ามีความสำคัญนั้นก็เพราะว่าการเวลานั้น มาเกี่ยวข้องกับคน จะสังเกตว่าวันไหนไม่สำคัญ ในสามร้อยหกสิบห้าวันในหนึ่งปีนะครับ หรือว่าสามร้อยหกสิบหกวัน แต่ว่าวันที่สำคัญมาตรงกับตัวเรา เช่นตรงกับวันคล้ายวันเกิดวันนั้นก็เป็นวันสำคัญแล้วก็ต้องฉลองกัน แต่ถ้าว่าเป็นวันตรงกับวันคล้ายวันเกิดของผู้อื่นเราก็ไม่เห็นความสำคัญเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่า เวลาที่สำคัญนั้นก็เพราะมาเกี่ยวกับตัวคน ยิ่งสำคัญกับเราก็มาเกี่ยวกับตัวเรามากที่สุด เวลาบางเวลานั้นทำให้เราจำไม่ลืมเลยนะครับ เช่นเวลาแห่งความดีใจเราก็จะจำเลยว่า วันที่เท่านั้นวันที่เท่านี้ เราประสบอิทธารมความ ชอบใจพอใจ หรือว่าบางครั้งประสบอนิถารมความเสียใจอย่างหนัก เราก็ไม่ อาจจะลืมไม่ได้กับการเวลานั้นเมื่อมาครบรอบปีก็หวนระลึกนึกถึง แต่จริงๆแล้วการเวลาหมุนเลื่อนเคลื่อนไปดังที่ ท่านกล่าวเป็นปริศนาธรรมไว้ว่า พญายักษ์ตนหนึ่งนามีในตาสองข้าง ข้างหนึ่งสว่างข้างหนึ่งลิบลี มีปากสิบสองปากมีฟันไม่มากปากละสามสิบสี่ กินสัตว์ทั่วปฐพี พญายักษ์ตนนี้ชื่อว่าอะไร นี่เป็นปริศนาธรรม เป็นสภาวะธรรมที่ท่านยกให้เห็นเป็นรูปธรรมเป็นยักษ์ก่อน ยักษ์ตัวนี้ที่เกินกินเรารู้กันว่ายักษ์นั้น เป็นตัวใหญ่นะแล้วก็กินคนกินสัตว์ นะครับไปกับโปริศาสตร์กินคน พญายักษ์ตัวนี้ชื่อว่าอะไร ปริศนาก็ทายกัน นะครับก็ขอเฉลยเลยเลยว่า พญายักษ์ตัวนี้ชื่อว่ากาละยักษ์ ยักษ์คือการเวลา ที่ท่านกล่าวไว้ว่าพญายักษ์ตนหนึ่งนา มีตาสองข้างข้างหนึ่งสว่างข้างหนึ่งลิบหลี ยักษ์ตนนี้ กาลยักษ์ตนนี้นี่ มีตาสองข้างข้างหนึ่งสว่าง ข้างหนึ่งลิบหลีข้างสว่างนั่นก็คือเวลากลางวัน ข้างหนึ่งลิบหลีนั่นเวลากลางคืน หรือว่า ข้างหนึ่งสว่างนั่นคือเดือนขึ้น กลางคืนเราก็มองเห็น ข้างหนึ่งลิบหลีคือเดือนแรม เราต้องพักเพราะมืดสนิทนะครับ มีปากสิบสองปาก ก็คือกาลตัวนี้ก็มีสิบสองเดือนนะครับ เรียกชื่อต่างกัน นะครับมีฟันไม่มากปากละสามสิบซี่ในหนึ่งปากนั้นก็มีสามสิบซี่มีฟันสามสิบซี่ก็คือหนึ่งเดือนมีประมาณ สามสิบวัน กินสัตว์ทั่วปัตตภีพยายักษ์ตัวนี้ชื่อว่าอะไรการเวลาเกินกินสรรพสัตว์พร้อมทั้งตัวของมันเองดังที่มีคำพระบาลีว่า กาโรคสติภูตานิสพานิวสหตนา การเวลาย่อมเกินกินสรรพสัตว์พร้อมทั้งตัวของมันเอง เพราะฉะนั้นเวลาที่ ผ่านไป อย่าง เราสมมุติกันว่าวันสิ้นปีเก่าคือวันนี้สามสิบเอ็ดธันวาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่เริ่มหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง วินาทีนะครับ ของ คืนนี้ ก็ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่แล้ว ปกตินะครับ วัดวาอารามทั่วประเทศก็พระคุณเจ้าจะรณรงค์ให้สวดมนต์ข้ามปีทำความดีรับปีใหม่ แต่ว่าต้องเฝ้าระวัง โรคระบาดโควิด สิบเก้า นั่นก็ ทางการก็ออกมาว่าให้งดกัน จัดงานสวดมนต์ข้ามปี ก็ดีกว่าเราไปเข้าดาวในที่อโคจรที่อบายมุขบางท่านก็ถูกย่างสดเลยถูกไหม้เลยดังมีข่าวมา ไปในขับในบาร์แล้วก็ ฉลองจุดพลุจุดอะไรไหม้ย่างสดกันเลย แทนที่จะเป็นมงคลก็กลายเป็นอัปมงคล พระคุณเจ้าท่านจึง มาจัดกิจกรรมในวัด นะครับแต่ว่าปีนี้ก็ต้องงดนะครับ ก็เชื่อว่าทุกท่านก็คงจะ ได้ จัดงานหรือว่า เพื่อเป็นสิริมงคลนะ จะพัฒนาอะไรก็ติดถ้าจิตไม่พัฒนา ผมคิดว่าเรามาทำใจสงบข้ามปีกัน อธิษฐานจิตอธิษฐานใจให้เป็นกุศลเป็นบุญ ให้ตัวเราและ เพื่อนร่วมโลกเพื่อนร่วมเกิดร่วมแก่ร่วมเจ็บร่วมตายของเราได้พ้นทุกข์ จิตตานุภาพประแห่งจิตนี้มันมีอานิสงส์ ที่ ยิ่งใหญ่ แต่มองไม่เห็นนะครับเปรียบเสมือนกระแสไฟฟ้าเรามองไม่เห็นแต่มันสามารถให้พลังงานต่างๆได้เราเห็นแต่ลวด เส้นลวดไฟฟ้า แต่เราไปจับเราจะสื่อถึงพลังไฟฟ้าได้ชั้นในก็ชั้นนั้น จิตที่เป็นกุศลที่เราตั้งใจจะเริ่มต้นปีใหม่กระผมเชื่อว่า จะทำให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของเรา ปลอดภัย นะครับด้วยอำนาจคุณงามความดี ของเรานั่นแหละ เรียกว่าคิดดี พูดดีทำดี เป็นสีเป็นพรสูงสุด ไม่มีพรใดในมนุษย์เปรียบประดุจความดีที่เราทำ ปีใหม่นี้นะครับ ที่เรียกว่าเป็นอภิลักขิตการสมัย คือสมัยที่ควรกำหนดให้เห็นเป็นสำคัญว่าเป็นของใหม่ อะไรที่ใหม่ๆเราชอบ เปลี่ยนพศใหม่เปลี่ยนใจหรือยัง เรียกว่าเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะครับ เรียกว่า กลับบนกลับล่างกลับหางกลับหัว กลับชั่วให้เป็นดี เราเคยประมาทพลาดพลั้งในปีเก่าหรือว่าทำไม่ดีอะไรในปีเก่า เราก็ยังมีโชคดีที่เรายังมีเวลาให้แก้ตัวนะครับ แม้ทุกอย่างจะสูญเสียไปแล้วแต่ว่าอนาคตก็ยังอยู่ อดีตคือภาพพจน์อนาคตคือความฝัน แต่ว่าปัจจุบันคือความจริง ปัจจุบันจริง ปัจจุบันนั้นเรายังมีชีวิตอยู่ในความเป็นจริง เราสามารถที่จะเลือกคิดดี เลือกพูดดี เลือกทำดีได้ อันนี้เป็นโชคอันประเสริฐละ โชคอย่างอื่นนะไม่แน่นอนนะ ดังที่มีข่าวกันนะ ไปหวังโชคในบ่อนก็ไม่ได้โควิดกลับมา เป็นโรคระบาด เพราะฉะนั้นโชคอันดีที่สุดนะครับ ทุนอย่างเอกของเรานั้นท่านกล่าวไว้ว่าทุนของเราคือร่างกาย ที่เรามีร่างกายหนึ่งสมองสองแขนสองขาครบอย่างดีนะ ทุน ทุนชั้นเอกล่ะนะครับ ส่วนเงินทองนั้นเราหาได้ ถ้าเรามีทุนชั้นเอกมีความขยันหมั่นเพียร มีหนึ่งสมองสองแขนสองขาดี อย่างเช่นก็บอกว่าบางท่านเสือผืนหมอนใบมาจากต่างแดน แต่ว่าทุนเอกดีร่างกายดีก็สามารถสร้างทุนโทคือทรัพย์สมบัติขึ้นมาได้มากมาย อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ มีโอกาสกระผมก็จะได้มาบอกเล่ากับสิบในเรื่องนี้ แต่วันนี้จะพูดในเรื่องของกาลเวลาหรือว่าวันขึ้นปีใหม่ หลายท่านคงจะเคยยินเรื่องบทกลอนของหลวงพ่อพุทธทาสที่ว่าปีใหม่มีสำหรับดีกว่าปีเก่า พืชมีเง่าครบปีทวีหัว ทั้งขนาดและจำนวนล้วนเกินตัว แต่ดิคนชั่วกับถอยถดดีลดลง คือปีหน้าเร็วลงกว่าในปีนี้ ไม่กี่ปีจะหมดดีเพราะมีหลง คิดกับตัวละชั่วเพราะเห็นตรงดีจะคงดีขึ้นไปชื่นใจเอ่ย หนึ่งปีเนี่ยถ้าเป็นพืชพันธุ์หรือว่าอะไรที่มีชีวิตแม้กระทั่งต้นไม้หนึ่งปีมันก็โตขึ้นนะครับ ท่านก็สอนว่าคนเรานั้นเมื่อกาลเวลาผ่านไปความดีก็คงจะมากขึ้น ถ้าไม่ประมาทนะ แต่ถ้าประมาทนั้นก็กลายเป็นว่าความชั่วเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นปีใหม่นี้ ผมก็ คงไม่มีอะไรสื่อนะครับก็ขออ้าง คุณงามความดีอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย ซึ่งพอจะยกเป็นอัปปมาณคือคุณหาประมาณไม่ได้คือมีประมาณ มีพระคุณเป็นจำนวนมาก และคุณงามความดีกุศลจิตนาของกระผมและเราท่านทั้งหลาย ขอให้เราทุกท่านนะครับจง ปลอดภัยจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันซึ่งทั่วโลกก็ประสบพบกัน แล้วก็ ให้มีความสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ จงอยู่ดีมีสุข คนเราก็เจอความทุกข์ บีบคั้นจากธรรมชาติเช่นนี้แล้ว เราก็ควรไม่ควรที่จะมาสร้างกิเลสในใจลบล้าฆ่าฟันทำสงครามแก่กันละ เพราะเราก็ถูกโจมตีโรคระบาดซึ่งเป็นภัยธรรมชาติเนาะ ซึ่งนึกถึงว่า คำคติที่ท่านบอกว่า คนกินสัตว์สัตว์กินพืชยืดชีวิตพืชมีสิทธิ์กินดินสิ้นสงสัย แต่ว่าทุกวันนี้ความหมุนเวียนเปลี่ยนมาน่าสนใจว่าทำไมไฟน้ำลมดินกับกินคน โรคระบาดนี้ถือว่าเป็นไฟ เรียกว่าทางลมก็ได้ มาทางลม วาตพิษนะครับลมพิษอันลมอันเป็นพิษ หรือว่าภัยอันเกิดจากลมซึ่งโรคระบาดนั่นก็ต้องสวมแมสหน้ากาก ก็ผมก็พูดไปก็จะยาวความพร่ำไปอีกนะ ก็ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยคุณงามความดีกุศลจิตนาทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่าน จงโชคดีทุกท่านสวัสดี ปีใหม่ส่งท้ายปีเก่า ขอบคุณที่รับฟังจนจบ ธรรมะสวัสดีครับ